โอเค 6/4 ลูก เมื่อวานเนี่ยเราเรียนเรื่องค่าวัดการกระจายไปแล้วเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดค่าวัดการกระจาย 2 ข้อกัน ข้อที่ 1ข้อที่ 1เดี๋ยวแม่ขอตัดโจทย์เนาะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวนออก เพราะว่าตัวเลขมันไม่สวยเท่าไหร่ก็เลยไม่อยากให้ทำเนาะ เดี๋ยวเราจะงงงวยไปกันใหญ่ คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าร้านค้าเนี่ยจำหน่ายและรับติดตั้ง ประตูอัตโนมัติ ซึ่งได้เก็บข้อมูลตัวอย่างเกี่ยวกับเวลาในการติดตั้งประตูไว้ คราวนี้ให้เราหาพิสัยหรือพิสัยระหว่างและพิสัยระหว่างคอไทยของเวลาที่ใช้ในการติดตั้งประตู อันนี้ข้อดีของมันคืออะไร อย่างเช่น ค่าเฉลี่ย สมมติเราจะไปขายลูกค้า อ๋อ เฉลี่ยการติดตั้งประตูผมติดตั้งประมาณ 30 นาทีนะครับ มีพิสัยระหว่างคอไทย 20 นาที หมายความว่าอาจจะช้าไปอีก 20 นาที หรืออาจจะเร็วขึ้น 20 นาที นี่คือความหมายของการกระจายนะคะลูก คราวนี้พิสัยเราหาจาก x max ลบ x min ก็คือข้อมูลที่มากที่สุดลบ ข้อมูลที่น้อยที่สุดนั่นเอง ในข้อมูลที่มากที่สุดก็คือ 54 ข้อมูลที่น้อยที่สุดก็คือ 24 ลบกันได้ 30 เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะมี ระยะเวลาในการติดตั้งประตูที่ ช้าไป 30 นาที หรืออาจจะเร็วไป 30 นาทีจากค่ามาตรฐานก็คือจาก ที่เราติดตั้งปกติอยู่แล้ว หรือเฉลี่ยที่เขาหามาว่าแต่ในแต่ละครั้งเขาติดตั้งประมาณกี่นาทีนะต่อไปพิสัยระหว่างคอไทย พิสัยระหว่างคอไทยข้อนี้เนี่ยมันจะ คิดแค่ของส่วนรวมเท่านั้นหรือของส่วนใหญ่จะไม่คิดของที่แตกต่าง หมายถึงข้อมูลที่แตกต่างจากตัวอื่นมากเกินไปจะไม่คิด พิสัยระหว่างคอไทยใช้ตัวย่อเป็น IQR ก็คือต้องเอาคอไทยที่สูงที่สุดก็คือคอไทย3ลบด้วยคอไทย1เพราะฉะนั้นเราต้องหาตำแหน่งของคอไทย3ก่อน ตำแหน่งของคอไทย3เราจะได้เป็น3คูณ อันนี้มีทั้งหมด11 ตัว 11 บวก 1 หารด้วย 4 จะได้เป็น 3 ตำแหน่งที่ 3 คำนวณตำแหน่งที่ 3 ว่าอยู่ตรงไหน ต่อไปตำแหน่งที่ 1ตำแหน่งที่ 1 เราจะได้เป็น 1 คูณ 11 บวก 1 ส่วนด้วย 4 โอ้ แม่คำนวณผิด ตำแหน่งคอไทย3ก็คือ 9แล้วก็ตำแหน่งคอไทย1ก็คือ3คราวนี้เราก็นับลูกคอไทย3คอไทย1อยู่ตรงไหน เรียงจากน้อยไปหามากก็คือ24เป็นตัวแรกแล้วก็28ตัวที่2ตัวที่3ก็คือ32อันนี้คือคอไทย1ก็คือ32คอไทย3จะได้เป็นตัวที่9เพราะฉะนั้นถ้ามันมี11ตัวเราไล่ตั้งแต่ตัวที่11เนาะ54 11 46 10แล้วก็44 9ตัวนี้ คอไทย3เป็น44คราวนี้เราก็หา IQR ได้แล้ว IQR เท่ากับ44ลบ32ได้เท่ากับ12นั่นหมายความว่าการติดตั้งประตูอาจจะช้าไป12นาทีหรือเร็วขึ้น12นาทีถ้าเราหาระยะห่างหรือว่าระยะการกระจายของข้อมูลเราก็จะใช้ความรู้เรื่องนี้ในการอธิบายลูกค้าประมาณนี้ถ้าเราไปหาให้เขาเนาะคราวนี้มาดูข้อที่2ข้อที่2ค่ะลูก ครอบครัว1ประกอบด้วยพ่อแม่และลูกอีก3คนนั่นคือ5คนนะคะมีอายุมาให้หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวนของสมาชิกในครอบครัวนี้ และเขาบอกว่าอีก5ปีข้างหน้าส่วนเบี่ยงเบนของ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยอายุมันจะเป็นเท่าไหร่ส่วนเบี่ยงเบนจะเป็นเท่าไหร่คราวนี้สิ่งที่เราจะหาก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก่อนเลยกับความแปรปรวนคราวนี้เขาไม่ได้สุ่มมาเนาะเขาเอามาเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นใช้เป็นของประชากร ก่อนที่เราจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันจะต้องเอาข้อมูลแต่ละตัวลบกับค่ามาตรฐาน เพราะฉะนั้นอย่างแรกเราต้องหาค่าเฉลี่ยก่อน หามิวเอา45บวกด้วย42บวกด้วย20บวกด้วย17บวกด้วย16แล้วหารด้วย5จะได้ค่าเท่ากับ140ส่วนด้วย5คำนวณแล้วได้28ได้28คราวนี้เราจะมาหาความแปรปรวน กับค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือซิกมาได้เท่ากับรูท ซัมเมชันของค่าข้อมูลแต่ละตัว ลบกับ ค่าเฉลี่ยหรือค่ามาตรฐาน ไม่อยากให้ติดลบยกกำลังสองแล้วใส่รูทส่วนด้วย n อันนี้ i เท่ากับ1จนถึง n คราวนี้เราก็จะได้ว่าซิกมาตัวนี้จะมาจาก ลบทีละตัวเลยนะมาจาก45ลบกับ28ทั้งหมดกำลังสองบวก42ลบ28ทั้งหมดกำลังสองบวก20ลบ28ทั้งหมดกำลังสองบวก17ลบ28ทั้งหมดกำลังสองบวก16ลบ28ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้เขียนละเอียดเนาะ ส่วนด้วย n n คือทั้งหมด 5 ตัว ถ้าเราคำนวณออกมาทั้งหมดเนาะ เราจะได้เป็น 17กำลังสองบวก 14กำลังสองบวก ลบ8กำลังสองบวก ลบ11กำลังสองแล้วก็บวกลบ12กำลังสอง หารด้วย5คราวนี้คำนวณต่อได้เป็นรูท814หารด้วย5อันนี้เป็นตัวเลขที่ไม่ลงตัวไปก่อนเนาะแต่ว่าถ้าในข้อสอบแม่ก็จะให้คิดลงตัวนี่ได้ 12.75 12.75 อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คราวนี้เขาถามส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวน เพราะฉะนั้นความแปรปรวนคือกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบน กำลังสองของส่วนเบี่ยงเบน เราก็จะได้เป็นซิกมากำลังสองเท่ากับ แล้วก็เอารูทออกถูกไหมลูก เราก็เอารูทออกก็จะได้เป็น814หารด้วย5นั่นเอง นั่นก็คือ 162.8 162.8 นี่คือความแปรปรวน คราวนี้เขาถามว่าอีก5ปีข้างหน้าเนี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันจะเปลี่ยนไปไหม แม่ถามว่า5ปีข้างหน้า ทุกคนจะต้องบวก5เข้าไปในอายุถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเฉลี่ยออกมาก็ยังเท่าเดิม ความต่าง ของค่าเฉลี่ยกับอายุของทุกคนก็จะยังเท่าเดิม เพราะว่า อายุของทุกคนอย่างเช่นคนแรกต่างกับคนที่2 8 ปีใช่ไหม อีก5ปีข้างหน้าก็ยังต่าง8ปีอยู่ดี ถูกไหม เพราะอายุทุกคนก็จะต้องเพิ่มทีละ5 เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ยังต้องคงเดิมเนาะ อันนี้เดี๋ยวเขียนคำอธิบายไว้ให้ว่า ถ้าข้อมูลทุกตัว เพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่ากัน หรือ ลดลงเท่ากัน จะมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เท่าเดิม โอเค อันนี้เสร็จ แบบฝึกหัด ค่าวัดการกระจาย แต่แบบฝึกหัดค่าวัดการกระจายในที่นี้เนาะ ก็แค่แบบว่าเอามาทำเพื่อทบทวนความรู้ที่เราทำไป4สูตรก่อนหน้านี้เฉยๆ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทที่เราได้ทบทวนความรู้ได้ฝึกทำความรู้มากกว่านี้ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างเซิร์ฟๆให้ก่อน ต่อไปเรื่องถัดไปคือค่าวัดทางสถิติมีอยู่3หัวข้อ หัวข้อที่1คือค่ากลาง หัวข้อที่2คือ ค่าวัดการกระจาย หัวข้อที่ 3 คือค่าวัดตำแหน่งของข้อมูล ก็คือพวกคอไทและเปอร์เซนไทนั่นเอง คราวนี้เรามาหัวข้อถัดไป ค่าวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลเนาะ ก็คือเราจะนิยมใช้คอไทแล้วก็เปอร์เซนไทคราวนี้คอไทเนี่ยแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วน แบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วน มูล เป็น 4 ส่วน ส่วนละ 25% ส่วนละประมาณ 25% ตำแหน่งของคอไทหา R เท่ากับคูณ n 1 ส่วนด้วย 4 ส่วนด้วย 4 ต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากนะคะ คราวนี้พวกเราเคยทำแต่คอไทที่มันลงตัว ไม่เคยทำข้อมูล ไม่เคยทำแบบที่มันไม่ลงตัวเนาะ แต่ว่าถ้าในหัวข้อเนี่ย ในหัวข้อตำแหน่งของข้อมูลเนี่ย มันจะมีทั้งลงตัวแล้วก็ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นแม่จึงยกตัวอย่างอันที่ไม่ลงตัวมาให้ เพราะว่าอันที่ลงตัวเนี่ยพวกเราเคยทำมาแล้ว คราวนี้เราก็มาดูว่าเราจะหาคอไทของข้อนี้ยังไง ข้อนี้เป็นปริมาณการส่งออกข้าวเนาะหน่วยเป็นพันตัน ชนิดข้าวแต่ละอันเขาก็มาแสดงให้เห็นว่ามันมีการส่งออกข้าวเนี่ยชนิดไหนเท่าไหร่บ้าง คราวนี้เรามาดูคำถามเขาเขาบอกว่าให้เราหาคอไท1คอไท2คอไท3เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาตำแหน่งของมันเนาะ แล้วก็เรียงข้อมูลด้วย หาตำแหน่งก่อน ตำแหน่งคอไท1จะได้เท่ากับ 1 คูณ มี 8 ชนิด 8 บวก 1 หารด้วย 4 มันจะไม่ลงตัวลูก มันจะเป็น 2.25 แล้วตำแหน่งที่ 2 คอไทที่ 2 ก็จะได้เอา 2 คูณเลย 2 คูณ 2.25 ได้เป็น 4.5 ตำแหน่งที่ 4.5 ข้อได้ 3 เอา 3 คูณ 2.25 ได้เลย ตัวแรก ก็จะได้เป็น 6.75 6.75 คราวนี้มันตำแหน่งไม่ลงตัว เราก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง แบบที่เราเคยทำตอนประถมนั่นแหละลูก อันนี้เราเรียงตำแหน่งเนาะ 213 เนี่ยได้เรียงน้อยสุด แล้วก็ 214 รองลงมา 303 จากนั้นก็เป็น 408 แล้วก็ 669 แล้วก็ 1,300 เอ้ย 1,630 แล้วก็ 3,000 แล้วก็ 4,000 เรียงตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มาดูว่าค่าของข้อมูลในคอไทยที่ 1เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ระหว่างตำแหน่งที่ 2 ถึงตำแหน่งที่ 3 2.25 อยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 2 และตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 2 และตำแหน่งที่ 3 อยู่ตรงนี้ ก็คือค่ามันอยู่ระหว่าง 303 กับ 214 ถูกไหม คราวนี้ถ้าอยู่ตำแหน่งที่ 2 เนี่ย ค่ามันจะเป็น 214 แต่มันยังเหลืออีกตำแหน่ง 0.25 มันจะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ แต่วิธีการที่แม่จะพาทำให้เร็วๆก็คือเอาค่ามากลบค่าน้อยเลย แล้วก็คูณกับตำแหน่งที่เหลือ คูณกับตำแหน่งที่เหลือ เพราะฉะนั้นคอไทยที่ 1 มันตรงกับตำแหน่งที่ 2 ใช่ไหม ตำแหน่งที่ 2 ก็คือ 214 แล้วมันเหลืออีก 0.25 ตำแหน่ง แล้วมันอยู่ระหว่าง 303 กับ 214 แล้วก็มาคูณกัน เราก็จะได้ค่าออกมา ได้ค่าออกมาเป็น 236.25 ส่วนคอไทย 2 อยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 4 ไปถึงตำแหน่งที่ 5 ก็คือ 4.5 อยู่ระหว่าง 4 กับ 5 เนาะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 4 มันคือเลข 408 408 บวกด้วย เหลืออีก 0.5 ตำแหน่ง คูณ ตำแหน่งที่ 5 ก็คือ 669 ลบกับตำแหน่งที่ 4 408 คำนวณออกมาได้ 538.5 ต่อไปตำแหน่งที่ 3 คอไทย 3 อยู่ตำแหน่งที่ 6.5.75 เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 6 คือ 1,630 บวกด้วยอีก 0.75 ตำแหน่ง เอาค่ามากลบค่าน้อย ตำแหน่งที่ 7 ก็คือ 3,370 ลบกับ 1,630 คำนวณออกมาจะได้เป็น 2935 เราคำนวณคอไทยมาหมดแล้ว คราวนี้เขาถามว่าชนิดข้าวที่ส่งออกน้อยกว่าคอไทย 1 ก็คือคอไทย 1 ตรงกับ 236.25 อะไรที่น้อยกว่า 236.25 อันนั้นก็ส่งออกน้อยกว่าหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีข้าวหอมไทยแล้วก็ข้าวเหนียว คราวนี้ชนิดที่ส่งมากกว่าคอไทย3 คอไทย3คือ 2935 ชนิดที่มากกว่า 2935 ก็คือข้าวนึ่งและต้นข้าวขาว โอเค อันนี้คือการคิดคอไทยที่มันไม่ลงตัว คอไทยที่มันไม่ลงตัว คราวนี้แม่ขอสอนเปอร์เซนไทล์อีกกระติดหนึ่ง อีกกระติดหนึ่ง ไม่ใช่ข้อไซไม่ใช่ข้อไทยดิ เปอร์เซนไทล์ เปอร์เซนไทล์เรามาดูหัวข้อเปอร์เซนไทล์ เปอร์เซนไทล์เนี่ยแบ่งข้อมูลออกเป็น 100 ส่วน แบ่งข้อมูล เรียงจากน้อยไปหามาก เป็น 100 ส่วน เป็น 100 ส่วน ตำแหน่งเราจะหาจาก PR ก็คือเปอร์เซ็นต์ไทล์เนาะ เป็น R คูณ N บวก 1 ส่วนด้วย 100 ส่วนด้วย 100 คราวนี้ข้อตัวอย่างที่ 24 เนี่ย เราจะเรียงข้อมูลก่อน เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก ซึ่งแม่จะเรียงไว้ให้เนาะ 45 53 54 54 56 56 58 62 65 67 69 74 76 77 78 80 82 84 85 แล้วก็ 96 อันนี้เรียงไว้ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ ค่อยหาเปอร์เซนไทล์ที่ 25 เพราะฉะนั้นเราต้องหาตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ 25 ก่อน P 25 มาจาก 25 คูณด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คืออันนี้แม่นับแล้วเหลือ 20 คนนะ แม่เปลี่ยนข้อมูลเพราะว่ามันเยอะเกินไป 20 บวก 1 หารด้วย 100 คิดตำแหน่งของข้อมูลออกมาได้เป็น 5.25 ซึ่งมันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 5 กับตำแหน่งที่ 6 ก็อยู่เท่านี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้เปอร์เซนไทล์ที่ 25 เป็น 56 เนาะ เพราะว่าตำแหน่งที่ 5 คือ 56 บวกด้วย 0.25 ตำแหน่ง เอาค่ามากลบค่าน้อย ซึ่งมันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 6 กับ 5 มันได้ 0 พอดี เพราะฉะนั้นเราจึงได้ค่าออกมาเป็น 56 ค่าออกมาเป็น 56 ต่อไปตำแหน่งที่ 50 ตำแหน่ง 50 P 50เท่ากับ 50 คูณ 20 บวก 1 ส่วนด้วย 100 ก็จะได้เป็น 10.5 10.5 เราก็จะได้ P 50 เป็นตำแหน่งที่ 10 กับตำแหน่งที่ 11 ตำแหน่งที่ 10 กับตำแหน่งที่ 11 6 7 8 9 10 ก็คือ 67 กับ 69 67 กับ 69 ตำแหน่งที่ 10 ก็คือ 67 บวกด้วย 0.5 ตำแหน่งอยู่ระหว่าง 69 กับ 67 เพราะฉะนั้นลบกันบวกกัน เรียบร้อยก็จะได้เป็น 68 68 อันนี้คอไทยที่ 50 ต่อไปตำแหน่งที่ P 75 ก็เอา 75 คูณด้วย 20 บวก 1 หารด้วย 100 หารด้วย 100 จะได้เท่ากับ 15.75 เพราะฉะนั้น P 75 เนี่ยจะได้เท่ากับตำแหน่งที่ 15 กับตำแหน่งที่ 16 ก็คือ 78 ใช่ไหม 15 เดี๋ยว 10 11 12 13 11 12 13 14 15 ตำแหน่งที่ 15 กับตำแหน่งที่ 16 ก็คือตำแหน่งที่ 15 เป็น 78 บวกกับ 0.75 ตำแหน่ง คูณกับ 80 ลบ 78 จะได้ค่าออกมาเป็น 79.5 คราวนี้เปอร์เซนไทล์ที่ 25 เนี่ย มันคือ 25% เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับคอไทล์ที่ 1 P 50 เปอร์เซนไทล์ที่ 50 ก็เปรียบเสมือนกับคอไทล์ที่ 2 เพราะว่ามัน 50% คอไทล์ที่ 3 ก็คือ 75% นั่นเอง คราวนี้ยังไม่จบ เขาถามหาอะไรต่อ เขาถามหา เปอร์เซนไทล์ที่ 80 เดี๋ยวเราหาเปอร์เซนไทล์ที่ 80 ก่อน จะได้เสร็จ ตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่ 80 เราจะได้ 80 คูณ 20 บวก 1 ส่วนด้วย 100 เราได้เป็น 16.8 16.8 อยู่ระหว่างไหน P 80 เท่ากับ 16.8 อยู่ระหว่าง 82 กับ 80 ตัวนี้ 2 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 16 คือ 80 บวกด้วยอีก 0.8 ตำแหน่ง คูณกับ 82 ลบกับ 80 เราจะได้ค่าออกมาเป็น 81.6 81.6 นี่คือการคำนวณเปอร์เซ็นต์ไททุกตำแหน่งออกมาเนาะ คราวนี้มาดูข้อที่ 2 เขาบอกว่าคะแนนที่นักเรียนประมาณร้อยละ 25 ของห้องได้คะแนนต่ำกว่า คราวนี้ถ้าเป็นแผนภาพออกมาแบบนี้ แผนภาพออกมาแบบนี้ ร้อยละ 25 ของห้องได้คะแนนต่ำกว่า เพราะฉะนั้นเขากำลังพูดถึง 25% ที่มาจากฝั่งน้อยกว่า เพราะฉะนั้นมันตรงกับเปอร์เซ็นต์ไทล์25 เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์25 มันคือกี่คะแนน เปอร์เซ็นต์ไทล์25 มันคือ 56 คะแนน เขาถามว่าคะแนนที่นักเรียนร้อยละ 25 มีคะแนนที่ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นคะแนนตรงไหนที่ 25 คนจาก 100 คนเนี่ยได้คะแนนต่ำกว่า ก็คือคะแนนตรงที่มันเป็น 56 คะแนน 56 คะแนนนี่แหละ 56 คะแนนมี 56 คะแนนเนี่ยทำให้ 25 คนจาก 100 คนเนี่ยได้คะแนนต่ำกว่า คราวนี้ข้อที่ 3 ถามอีกคะแนนที่มีนักเรียนประมาณ 1 ใน 5 ของห้องได้คะแนนสูงกว่า เพราะฉะนั้นถามมาจากฝั่งสูง 1 ใน 5 ของห้อง 1 ใน 5 ของห้อง เราก็เปรียบเสมือนว่าห้องหนึ่งมี 100 คน เพราะฉะนั้น 1 ใน 5 ของห้องก็คือ 20% 20% ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงกับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 80 เพราะว่า 20% ของฝั่งมากเนี่ยมีคะแนนสูงกว่า เพราะ P 80 ก็คือ 81.6 คะแนน ที่เราหามาเนาะ P 80 โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ให้ทุกคนเขียนแล้วก็เอาไปส่งที่ห้อง แม่จะให้ครูนักศึกษามาตรวจนะคะลูก โอเค ขอบคุณค่ะ